พี่วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนดี
เราไปเที่ยวในตำบลเราดีกว่าไหม พี่มีสถานที่ดีๆ ที่จะพาน้องไป งั้นเราไปกันเถอะ ไป สถานที่แรกคือถ้ำผาบ่อง เป็นที่ปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบ และเราไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่ถ้ำเสรีไทยกันต่อ จากนั้นไปไหว้พระที่วัดต้าแป้นและชมวิวเวียงต้าที่สวยงาม
พี่แคร์วิวสวยมากเลย
แวะรับแอร์เย็นๆที่ถ้ำผานาง
อุ๊ยหนาวจังเลยพี่
และที่สุดท้ายไหว้พระเจ้าแสนหวายที่วัดต้าม่อน ชมภาพจิตรกรรมฝาผนังเมืองต้าดั้งเดิม วันนี้สนุกไหมเคส
วันนี้สนุกมากเลยพี่แคร์ เอาไว้เรามาเที่ยวกันอีกนะ
โอเคจ้า